สวัสดีครับวันนี้ก็จะได้นำนักศึกษานะครับได้มาสัมผัสกับการเรียนรู้เรื่องกระบวนการตรวจสอบ คุณลักษณะของกระป๋องบรรจุภัณฑ์นะครับซึ่งกระป๋องบรรจุภัณฑ์ในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปหลายรูปแบบนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่านักศึกษาต้องมีการเรียนรู้เรื่องการใช้เครื่องมือวัดให้ถูกต้องและมีความแม่นยำเที่ยงตรงวันนี้จะมาสาธิตการใช้เครื่องมือวัดเฉพาะของพวกกระป๋องบรรจุภัณฑ์เหล่านี้นะครับ ซึ่งเราจะเรียก ตัวนี้ว่า Can Seam Micrometer นะครับ Can Seam Micrometer มีความจำเป็นในการใช้เฉพาะทางของกระป๋องนะครับนั่นหมายความว่าเขาได้ออกแบบมาให้ใช้วัดกับบรรจุภัณฑ์ได้โดยตรงนะครับ Can Seam Micrometer นะครับก็มีส่วนประกอบที่สำคัญในการวัดอยู่ 2 ส่วนนะครับคือส่วนที่ 1 ส่วนนี้เป็นส่วนใช้วัดความกว้างความหนาของตัวตะเข็บนะครับ ส่วนตรงนี้ใช้วัดความลึกของตัวตะเข็บกระป๋องนะครับ Can Seam Micrometer มีส่วนประกอบที่สำคัญในการทำงานอยู่หลายๆส่วนนะครับ แต่สิ่งที่นักศึกษาต้องพิจารณาให้ดีนะครับก็คือ 1. ค่าระยะของการวัดทั้งหมดของเครื่องมือตัวนี้นะครับสังเกตจากตัวอักษรนะครับเขียนว่า0ถึง 13 mm จุดนะครับ นั่นหมายความว่าเครื่องมือตัวนี้สามารถวัดละเอียดถึงแต่0ถึง13 มิลนะครับ ความกว้างตัวสุดของปากวัดตัวนี้นะครับ ก็ได้ถึง13 มิลนะครับ และตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือว่านักศึกษาต้องมีความเข้าใจ ตัวอักษรที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับที่เขียนไว้ว่า 0.01 มิลนะครับ ตัวนี้บ่งบอกถึงค่าความละเอียดนะครับหรือค่า resolution นะครับ resolution ตัวนี้ มันหมายถึงนี้เห็นไหมครับ0 1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด1ขีดนี้มีค่าเท่ากับ 0.01 ก็คือค่าเส้นนี้นะครับขอให้เข้าใจตรงกัน สำหรับที่มือหมุนของตัว Can Seam Micrometer นะครับ อย่างที่เราทราบกันว่าค่าส่วนนี้คือค่าของ resolution นะครับมีระยะเส้นขีดห่างกันนะครับ0 1 2 3 4 5นะครับ ช่อง ห่างระหว่างขีดข้างบนนี้นะครับ1ช่องมีค่าเท่ากับ1มิลนะครับ สเกลหยาบที่สุดก็คือ1มิลนะครับ ส่วนขีดด้านล่างสังเกตให้ดีนะครับจะแบ่งครึ่งของด้านบน นะครับนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่เส้นข้างล่างนี้โผล่ขึ้นมาจากสเกลการวัด ขอนักศึกษาเข้าใจว่าตรงนั้นผ่านไปแล้ว 0.50 มิลนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะหมุนอีกต่อเนื่องนะครับให้ สเกลนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ5 10 15 20 25 30 45แล้วก็กลับมาที่เดิมครับก็คือที่0ให้สังเกตนะครับว่า สเกลล่าง โผล่มาเต็มตัว แต่สเกลด้านบนที่ผมบอกว่าเมื่อกี้1มิลก็จะเริ่มสังเกตให้เห็นแล้วใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าเมื่อกี้ผมต้องหมุนไป2รอบก็คือ 0.50 บวก 0.50 เท่ากับ1มิล นะครับอันนี้นักศึกษาต้องเข้าใจนะครับว่า1ขีดเท่ากับ 0.01 เมื่อผมหมุนไป1รอบนะครับจะเท่ากับ 0.01 คูณด้วย50ขีดของตัวนี้ก็เท่ากับ 0.50 มิลนะครับเมื่อผมหมุนไป2รอบนั่นหมายความว่า 0.50 คูณด้วย2นะครับก็คือ1มิลด้านบน ก่อนที่จะทำการวัดนะครับเราจะต้องศึกษาการทำงานของแคนซีมิเตอร์ดังที่กล่าวมานะครับ ก่อนใช้งานเราต้องหมุนให้ ระยะห่างของตัวปากของตัวนี้ให้กว้างกว่าชิ้นงานเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็วาง เมื่อเราวางเสร็จแล้วนะครับให้หมุนปรับนะครับ จนชิ้นงาน สัมผัสนะครับปากวัดของตัวแคนซีมสัมผัสกับปากชิ้นงานเวลาการหมุนนะครับให้ใช้หัวมือกับนิ้วกลางนะครับเพื่อเราจะได้พื้นที่ในการหมุนเยอะขึ้นใช่ไหมครับเพราะถ้าเราหมุนกับหัวแม่มือแล้วนิ้วชี้มันก็จะทางที่สั้นนิดเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งแรงเราก็จะคงที่ตลอดนะครับเพราะการวัดเนี่ยต้องใช้ความพิถีพิถันนะครับแล้วก็แรงที่ใช้ต้องสม่ำเสมอ หาค่าที่เล็กที่สุดนะครับอย่างเช่นคุณอาจจะวัดเอียงนะเห็นไหมครับถ้าคุณวัดเอียงเนี่ยค่าจะได้โตใช่ไหมอย่างตอนนี้เป็น 0.20 นะครับ 0.15 0.10 อะไรนี่นะฮะมันต้องระวังครับอย่างตอนนี้ผม ได้ที่ประมาณ5นะครับ5อะไรยังไม่สนใจก่อนนะครับขอเราดูตรงนี้ก่อน นะครับตอนนี้เราดูสเกลหยาบนะครับสเกลหยาบก็คือ1 2 3เห็นไหมครับ3มิลแน่นอน ต่อไปให้ดูสเกลที่ resolution นี้นะครับ0 1 2 3 4 5เห็นไหมครับ ตัวนี้ค่าเต็มๆก็คือ5ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราอ่านค่าได้คือว่า 3.05 มิล นะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมจะสาธิตการใช้ Can C Micrometer ตัวนี้ในการวัดลึกนะครับก็คือวัดส่วนที่เป็น countersink depth ของตัวฝากระป๋องนะครับสังเกตว่า ส่วนนี้คือส่วนที่ยื่นออกไปนะครับจากระนาบผิวตรงนี้นะครับซึ่งจะตรงกันข้าม ตรงนี้มีความห่างนะครับเท่าไหร่ก็เท่ากับความสูงอันเดียวกันนะครับถ้าผมหมุนตัวนี้ให้ชนนะครับ ชน ปากล็อก ปั๊บนะครับ ปลายของตัวนี้จะสูงจากบ่าที่นี่ไปนะครับ5 มิล อันนี้ขอเข้าใจครับว่าเมื่อไหร่ตัวนี้ชนที่0นะครับตัวนี้ก็จะยื่นไป5 มิล นะครับดูที่สเกลนะครับ ตัวนี้ ชนที่0นะครับ ปากตัวนี้ ก็จะยาวมา5 มิล การวัดลึกกระป๋องนะครับ ให้เราคำนึงนะครับว่าจะต้องฝึกทักษะของผู้ใช้ เครื่องมือวัดนะครับให้มีความ แม่นยำและก็มีความชำนาญในการวัด ผมจะใช้แคนซิมไมโครมิเตอร์วัดลึกนะครับให้สังเกต2ทิศทางครับทิศทางแรกคือเวลาวางนะครับ ขอให้เรานำปากของตัวแคนซิมไมโครมิเตอร์วางชิดกับ กระป๋องนะครับโดยเอา ผนัง ด้านแบนเห็นไหมครับด้านเรียบไม่ใช่ด้านโค้งนี่นะครับ ไม่ใช่ด้านโค้งให้เอาด้านเรียบตรงนี้ วาง ขอบนอก เหตุผลตรงนี้นะครับเพราะเวลาวัดเนี่ย นักศึกษาจะได้ไม่มีการเอียงซ้ายเอียงขวาเห็นไหมครับ นั่นคือผิดหลักถ้าคุณ วางผิดด้าน ถ้าคุณวางอย่างนี้โอกาสที่คุณจะเอียงมีมากกว่านะครับเพราะถ้าเราวางอย่างนี้ มันก็จะทำให้เกิดการระนาบ นะครับนี่คือเรามองทิศทางด้านนี้นะครับต่อไปอีกด้านหนึ่งก็คือให้คุณมองด้านนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราวางแคนซิมไมโครมิเตอร์คุณจะต้องให้มันดิ่งนะครับไม่ใช่เอียงซ้ายเอียงขวาซึ่ง ฝั่งนี้เราสังเกตหันเข้าหาตัวเราเองนะครับแล้วเราใช้มือหมุนนะครับผมเริ่มทำการหมุนนะครับ เพื่อทำการให้ปลายของแคนซิมไมโครมิเตอร์สัมผัสกับชิ้นงานนะครับ เมื่อสัมผัสแล้วผมก็หยุดนะครับ โอเคนะครับเราจะทำการอ่านสเกลหลักอยู่ที่1มิลใช่ไหมครับสเกลรองผ่าน 0.5 มิลมาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า1บวกด้วย 0.50 บวกด้วย 0.18 มิลนะครับเราก็จะได้ค่าที่แท้จริงก็คือ 1.68 มิล นะครับ 1.68 มิลนะครับ ไม่ใช่ค่าที่แท้จริงของ countersink depth ของตัวกระป๋องตัวนี้เพราะคุณจำเป็นที่ต้องลบ ด้วย ไปลบจาก5 มิล นะครับ เพราะอย่างที่ผมได้อธิบายไว้ก็คือว่า สเกลตัวนี้นะครับ เป็นสเกลด้านวัดลึกนะครับชื่อตรงกันข้ามกับสเกลวัดความหนานั่นหมายความว่าที่เราหมุน ชนปากวัดตัวนี้ตัวนี้จะยาวมา5 มิลเพราะฉะนั้นทิศทางจากตรงกันข้าม จากการวัดความหนา เราถอยห่างจากปากนี้ได้เท่าไหร่เราอ่านได้ทันทีนะครับแต่อันนี้ตรงกันข้ามเนื่องจากว่าเรานำมันไปวัดลึก ถูกไหมครับ เมื่อนำไปวัดลึกเราจะต้องเอาค่าไปลบจากค่าที่ทั้งหมดของมันก็คือ5 มิลนะครับก็เลยเอา 5.00 มิลแล้วเอาค่าที่วัดได้เมื่อกี้นะครับ 1.68 ลบออก ค่าที่แท้จริงของ countersink depth ตัวนี้ก็คือ 3.32 มิลนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมจะสาธิตการวัดกระป๋อง บรรจุภัณฑ์นะครับซึ่งเป็นกระป๋องขนาด 307 นะครับ 409 นั่นก็คือว่ากระป๋องตัวนี้ มี diameter นะครับ3 นิ้ว7/16 และความสูงนะครับ4 นิ้ว9/16 นะครับ ซึ่งจะมี seam length นะครับ seam length ก็คือระยะความกว้างของตะเข็บ seam thickness ความหนาของตะเข็บนะครับและก็ countersink depth ก็คือความลึกของตัว กระป๋องนะครับ เราจะเริ่มด้วยการวัด seam length นะครับแต่ก่อนทำการวัดนะครับตามทฤษฎีบอกว่าให้เราทำการวัด3จุดที่กระป๋องนะครับ โดยให้ mark เส้น3จุดที่กระป๋องตัว ชุดนี้ ให้ยึดเอา ตะเข็บรอยเชื่อมเป็น12นาฬิกานะครับ ต่อไปก็2นาฬิกา6นาฬิกา10นาฬิกานะครับผมก็จะทำการขีดเส้นนะครับตำแหน่งที่6นาฬิกานะครับคือตรงข้ามกับ12นาฬิกาเวลาขีดนะครับขอให้ขีดลึกอย่างนี้นะครับเพราะจุดนี้เราต้องทำการวัด countersink นะครับแล้วลงมาข้างล่าง ต้องขีดยาวเช่นนี้นะครับเพราะว่าเราจะต้องทำการถอดตัวตะเข็บออกไปนะครับซึ่งจะต้องมีรอย mark นี่อยู่นะครับนี่คือ6นาฬิกานะครับ ต่อไปครับ บ่าย2นะครับ2นาฬิกานะครับเราก็ประมาณว่านี่3นาฬิกานะครับตอนนี้12นาฬิกา นะครับบ่ายโมงบ่าย2นะครับจุดนี้จุดอ้างอิงก็คือ2นาฬิกานะครับเราก็เหมือนเดิมครับขีด นะครับ2นาฬิกา ครับอีกจุดหนึ่งครับ10นาฬิกาครับ9นาฬิกานะครับ10นาฬิกา11นาฬิกานะครับณจุดนี้จุดอ้างอิงเราก็ขีดยาวครับ เช่นเดิม ณที่จุดอ้างอิง3จุดนี้นะครับ เราต้องทำการวัดณแต่ละจุดนั้น3ค่านะครับคือ1นะครับค่า seam length อย่างนี้นะครับ2 seam thickness 3 countersink depth นะครับ ผมทำการวัดค่า seam length การวัดที่ถูกต้อง เราต้องใช้มือนะครับประกบที่ตัวกระป๋องไว้ไม่ให้กระป๋องมีการเคลื่อนนั่นคือใช้ฝ่ามือกดไว้ที่ขอบกระป๋องนะครับ แล้วเราจับที่ตัว can seam micrometer นะครับโดยประคองไว้ ใช้ ส่วนนี้นะครับเกี่ยว ไว้ที่ตะเข็บกระป๋องนะครับโดย หมุน ถอยสเกลออกมาก่อนนะครับเสร็จแล้ววางตรงที่2 นาฬิกานะครับ ให้เขี้ยวดันไว้นะครับเสร็จแล้วมือเราที่ประกบนะครับกด อย่างนี้จะได้นิ่งๆไงครับ เสร็จแล้วหมุนนะครับอย่างที่ผมบอกหัวแม่มือกับนิ้วกลางหมุนไปช้าๆนะครับหมุนไปช้าๆนะครับและอย่าลืมนะครับ หมุนครั้งเดียว คงไม่ได้นะครับเราต้องหมุนถอยออกแล้วก็หมุนปรับใหม่จนสเกลเล็กสุดนะครับ สมมติว่าตอนนี้เล็กสุดคือประมาณที่5ใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าให้คุณอ่านค่าของตัว seam length นะครับ เราอ่านได้ 3.05 มิล นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะทำการวัดค่า seam thickness seam thickness นี้จะมีข้อแม้นิดนึงนะครับว่า ในขณะที่คุณวางนั้นน่ะ ปลายของตัว can seam micrometer ปลายนะครับจะต้องวิ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของตัวกระป๋องนะครับ โอเคนะครับศูนย์กลางของตัวกระป๋อง แล้วเราใช้เหมือนเดิมครับประคองไว้ด้วยฝ่ามือแล้วกดกระป๋องไว้นะครับ ทีนี้ตรงนี้จะสำคัญนิดนึงคุณต้องทำการเอียง can seam micrometer นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ จริงๆแล้วห้ามปล่อยออกอย่างนี้นะครับแต่ว่านี่ผมสาธิตดูว่าทำไมเราต้องเอียง นะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีความเอียงนิดนึงนะครับมุมเอียงตรงนี้มาจากเหตุผลอะไรครับ ให้เราดูจากเอกสารอ้างอิงนะครับ จากภาพ section ของตัว seam ตัวนี้นะครับ สังเกตตรงส่วน นี้นะครับ เราเรียกว่า chuck wall angle นะครับณตรงจุดนี้จะต้องมีมุมเอียงนิดหนึ่งนะครับเพื่อใช้ในการถอดตัวฝากระป๋องออกจากชัก เพราะฉะนั้นวิศวกรได้ออกแบบให้มีการลาดเอียงนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นในการวัดเนี่ยเราจะจำเป็นต้องทำการวัด มีความเอียงตามทิศทางของมุม chuck wall angle นี้นะครับ เราเข้าใจได้นะครับว่าทำไมต้องเอียงตาม chuck wall angle นะครับ หมุนนะครับ เสร็จแล้วอ่านได้เลยครับ ตอนนี้ผมจะหงายให้ดูนะครับ ตอนนี้ ความ seam thickness อยู่ที่ 1.15 มิล นะครับ ตามค่าสเกลที่ปรากฏ ณ จุดอ้างอิงเดิมครับ ให้ทำการวัดค่า countersink depth ยังคงทฤษฎีตามเดิมนะครับ วางชิดนะครับ ดิ่ง หมุนพอแตะแล้วหยุดนะครับ ค่าที่ปรากฏเท่าไหร่ อย่าลืมนะครับ ไปลบออกจาก 5 ทุกครั้งนะครับ เครื่องมือชิ้นนี้นะครับ เราเรียกว่า Dial Depth Gauge นะครับ เป็นเครื่องมือใช้สำหรับวัดลึกของตัว Countersink Depth โดยเฉพาะเลยนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้คือบ่าเรียบนะครับ แล้วมีปลายเข็มลึกลงมานะครับ ปลายเข็มตัวนี้สามารถที่จะ สูงต่ำได้นะครับ สังเกตนะครับ มันมีเข็มสั้น เข็มยาวนะครับ สเกล มีสเกลนอก สเกลในนะครับ สังเกตนะครับ สเกลใหญ่นะครับ สเกลนอก 0 10 20 30 40 ซึ่งจะตรงกันข้ามกับสเกลในนะครับ 0 90 80 70 นะครับ 60 สเกลในก็เหมือนกันครับ เข็มสั้นนะครับ 0 1 2 3 นั่นคือสเกลในนะสาเหตุที่เขาต้องทำให้2สเกลเพราะว่า dial gauge ตัวนี้สามารถใช้งานได้ในทางวัดทั้งความลึกอย่างกรณีนี้นะครับ และวัดความสูงของชิ้นงานได้ แต่เราต้องใช้องค์ประกอบในการจับเป็นเครื่องมือเฉพาะทางไปนะครับ ตัวนี้เราใช้ตัวนี้ใช้ในการวัดลึกอย่างเดียวนะครับ ก่อนที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ขอนักศึกษามาดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขข้างในนะครับ1ขีด resolution ตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ 0.01 นะครับ ก็เหมือนกับ Cantimeter คอมพิวเตอร์นั่นคือว่ามีความละเอียด 1 ใน 100 ของมิลลิเมตรนะครับ ก่อนใช้งานทุกครั้งต้องนำเครื่องมือมาวางบนที่กระจกเรียบนะครับ เพราะ เราใช้ปลายแหลมของตัวเข็มวัดตัวนี้เสมอกับระนาบของพื้นนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ให้ใช้มือปรับสเกลให้อยู่ที่ศูนย์นะครับ ให้อยู่ที่ศูนย์ นั่นหมายว่าเราทำการ set zero แล้วทุกครั้งก่อนใช้งาน ผมจะสาธิตนะครับ วัดณจุดนี้อ้างอิง2นาฬิกานะครับ เวลาวาง dial depth gauge นะครับ วางให้ตรงจุดที่อ้างอิงนะครับ แล้ว ตัววัตถุตัวนี้นะครับ จะต้องผ่าน center ของกระป๋องนะครับ สังเกตปลายด้านในนะครับ ลึกๆต้อง ส่วนที่ลึกสุดของตัวกระป๋องนะครับ สังเกตนะครับที่เข็ม อ่านค่าก่อนครับอันดับแรกเราอ่านที่เข็มสั้นก่อน ตอนนี้ให้อ่านสเกลในทั้งคู่นะครับสเกลในทั้งคู่ ดูจากตัวนี้สเกลในฝ่านค่า3เลยใช่ไหมครับ3แล้วเราอ่านเข็มยาวครับ แต่อย่าลืมนะครับ0 10 20 30เพราะฉะนั้นเราต้องอ่านที่ทาง สเกลในใช่ไหมไปทางซ้ายมือครับ0 10 20 30ตอนนี้ถ้าอ่านนะครับ3มิล กับ32นะครับค่าที่ได้ก็คือ 3.32 มิลครับ โดยบทสรุปนะครับ นักศึกษาก็ได้ทราบถึงวิธีการใช้เครื่องมือวัดเฉพาะของตัว Can Seam Micrometer Dial Depth Gauge นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ ทดสอบวัดประสิทธิภาพของตัวบรรจุภัณฑ์คือกระป๋องนะครับซึ่งจะมีการวัดค่า seam length นะครับ seam thickness และก็ countersink depth นะครับ เครื่องมือเหล่านี้ มีข้อจำกัดในการใช้งานนะครับ ก็คือว่าห้ามใช้นิ้วไปสัมผัสตรงแกนวัดตรงนี้นะครับก็จะขึ้นสนิมได้ง่ายนะครับแต่ถ้าบางรุ่นก็จะเป็นสเตนเลสนะครับอย่างตัวนี้เป็นสเตนเลสซึ่งก็มีราคาสูงเครื่องมือเหล่านี้อย่าทำตกพื้นโดยเด็ดขาดนะครับเพราะสเกลจะคลาดเคลื่อน เครื่องมือวัดที่ดีย่อมมีความละเอียดนะครับเครื่องมือชิ้นนี้มีความละเอียดในการวัด1ใน100มิลนะครับหมายความว่าใน1มิลแบ่งเป็น100ส่วนนะครับเราสามารถจับความละเอียดได้1ส่วน100มิลนะครับ2ชิ้นนี้มีความละเอียดเท่ากันนะครับแต่สภาวะการใช้งานค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับเครื่องมือนี้ออกแบบมาให้เด็กประสงค์ใช้งานได้หลายทิศทางแต่ตัวนี้วัดความลึกได้อย่างเดียวนะครับ การ mark จุดภาชนะบรรจุนะครับเราก็ต้องมีความเข้าใจในหลักการนะครับ จุดอ้างอิงและก็ความหนาของโลหะ นะครับขอให้นักศึกษาทำความเข้าใจการใช้เครื่องมือวัดที่ถูกต้อง เพราะ ความผิดพลาดของเครื่องมือวัดแต่ละส่วนนั้นมีผลปัจจัยเนื่องต่อความสำคัญของค่าการคำนวณต่างๆของตัววัดประสิทธิภาพของตัวตะเข็บกระป๋องและบรรจุภัณฑ์ นะครับขอให้นักศึกษาได้ความเข้าใจก่อนทำการศึกษานะครับไม่เข้าใจสอบถามการใช้งานได้นะครับ สวัสดีครับ